Kiitos. Kiitos. ว้าว เอารีวิวหน่อยเป็นไงราเมงน้ำใส ปูตัวใหญ่มาก
It's me.
Yeah. Who are you?
Tell my name, Mommy.
Yeah, you are Tuuli Marita Altanen.
Of course I am.
Okay. Yes.
My name is.
Yeah, where we gonna go now?
We're going now into aquarium.
Yes.
And we can.
พี่เพลงนะคะ พี่เพลง
But what's your name?
say hi. Say hi to everyone. สวัสดีทุกคนค่ะ
Hi. And what's your name?
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคน อากาศดีแดดดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทานอาหารบุฟเฟ่กันนะคะ ที่เมืองตัมเปเร่นะคะ ก็เป็นเมืองที่คลิปก่อนนั้นนี้เราเคยลงไปแล้วตอนที่เราไปดูไอซ์ฮอกกี้กันนะคะ วันนี้เราจะไปกินอาหารบุฟเฟ่กันค่ะทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าราคาหัวละ1,000 กว่าบาทเนี่ยมีอาหารอะไรอร่อยๆให้เราชิมและให้เราลองทานกันนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในระหว่างทางก็จะถ่ายวิวนะคะ ประเทศฟินแลนด์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ในช่วงนี้ประเทศฟินแลนด์ก็หิมะยังตกมาเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้โชคดีมีแดดออกนะคะ อุณหภูมิที่ประมาณ-8 องศาเท่านั้นนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ He menee yhdessä vai?
Joo.
Mä luulen, että menee yksin. ก็ยังว่าทำไมตูลี่เงียบ
Ai Tuuli yksin.
ไปคนเดียว ไม่ไปเรียกยำ
Hyvä.
Äiti haluaa käydä, mitä se on.
Linja, sun pitää kertoa mullekin toi tarina.
ตูลี่ซื้ออะไรอะลูกมีเงินอยู่2 ยูโร แต่ตูลี่จะเอาขนมที่มัน2 ยูโรกับอีก10 เซนต์เอ้ย So how much you pay?
My sister.
Your sister paid. Okay.
คนขายใจดีมาก
คนขายใจดี
Runebergin päivä!
Runebergin päivä, se on huomenna. Huomenna on oikein.
ให้เสียไป
Joo. McDonald's on Mäkki.
อ๋อโอเค เรากำลังเข้าสู่ตัวเมืองตัมเปเรนะคะ
No
Uusi
ก็
ollaanko me täällä
kaupunki on Uki.
วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน
kaupungissa?
แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ
Iskä! Iskä, ollaanko täällä kaupungissa jo?
ประเทศฟินแลนด์จะใช้ภาษาราชการ2 ภาษานะคะทุกคนก็คือภาษา
Joo, katos. Nyt näet, kun käännytään tänne oikealle, niin sitten näkyy Tampere kaupunki jo hyvin.
Finnish แล้ว ก็ภาษา Swedish นั่นเองนะคะ ฉะนั้นป้ายบอกทางต่างๆนะคะ บอกสถาน ที่ต่างๆ
Nyt tuolla meidän edessä näkyy Tampere kaupunki.
ก็จะเขียน เป็นภาษา Finnish แล้วก็เป็นภาษา Swedish ค่ะ
Ja tuolla se korkea Niin tuolla tornin juurella on se akvaario.
โอ้ย ทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำ แข็งหมดแล้วเนาะ
Mutta me mennään ensin siitä ohi, kun me mennään syömään.
ตอนนี้เนาะ เราก็แข่งกันภาคกับพ่อน้องตูลี่ไปนะคะ โอเค อ๋อตรงนี้มีสีด้วยตูลี่ก็ตวารี
Se sininen.
อยู่ยาวพอสมควรนะเนี่ย เกือบ2 โล โอ้ ว้าว โอ้ยแดดคือแบบเปรี้ยงมาก
Sano olla. Aivan hieno.
อืม โอ้
Mä näin vesiputoukset on jäätynyt.
Aa, joo.
อาเรนาโนเกียอาเรนาอยู่ตรงนู้นลูก
Joo, ja linja-autoasema on sitten tossa pian.
อืม
Kyllä tänne linja-autollakin pääsee ihan, ihan kiva, mutta täällä on aivan liikaa ihmisiä.
โอ้ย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 โอ้โหชันมากทางลงด้านละไว้ Oh my god
Joo.
Oh my god ถ้ารถแบบโหลดเตี้ยนี่ไม่น่าจะเข้าได้นะคะ ความสูงอยู่ที่ 2.1 เมตรนะคะ 210 เซน นอนนี่
Samanlainen pipo niin kuin minulla.
No miksei?
อยู่ไม่นานเสร็จแต่ปะ
Mihinkään kerrokseen meidän pitäisi mennä?
Kolme joo.
Joo. Tää on jo kolme.
Kolme, kaksi vai?
No kun ei kato pojat.
Oh.
Jaa, joo. Mä katsoin, kun tässä
Aha, onneksi. Ei mitään, jo kolme.
Joo,
Jo tulee vai? Jo.
<laughs> sopii.
Mhm. อือฮึโอ้โหคนฟินเยอะมาก เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนพิกัดของเราเนาะ ว้าว
Joo.
Mennään sitten, moi moi. ราคาอาหารนะคะ Varattu. Joo, varattu.
Joo.
Joo.
เขาบอกว่าyksi henkilö neljä kappaletta. เอ้ย viisi kappaletta.
Joo. เขามีจำกัด โอ้โห อาหารทะเล พี่เพลงจัดเต็มเลยวันเนี้ย
เอากุ้ง
อ่าฮะป้านุช
ได้คนละห้าตัวใช่ไหมคะ
อืม น่ากินมาก สดสด อืม ปูตัวใหญ่มากอืม
เอาหอยนี้ค่ะ
โอ้
หอยสามอันแล้วกัน
โอเค อือหือ อุ้ยฉ่ำมาก กุ้ง Ihan hyvä.
Jompikumpi muistaa.
คือฉ่ำมากอะ แต่กูกินไม่เป็นเสียดายมาก แซลมอนเพลงมันชอบ
แต่ว่าไม่อยากเอาไปเยอะ
อืม มึงเอากุ้งตัวใหญ่ตัวนี้ไปก็ได้นะเนี่ย แต่ลูกพี่เพลงเอาอะไรมาบ้าง
ดูที่หมดแล้ว
ซูชิหมดแล้ว ดูน้ำจิ้ม อันนี้ในส่วนโซนของทอดเนาะ มีไก่ <laughs> กุ้ง แล้วก็น้ำจิ้มหลากรสมาก ทุกคนตอนนี้เราก็กินอาหารมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนอาหารทะเลที่เราสั่งไปนั้นก็ยังไม่เสร็จนะคะ เขาต้องเอาไป เขาเรียกว่าอะไร ไปย่างให้เรา ไปผัดให้เราก็ได้ตัวนี้มานะคะ เป็นตัวสัญญาณบอกว่ากับข้าวเราเสร็จแล้ว ของเราเสร็จแล้ว อันนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรมา เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก เรามาช่วงบ่าย 2:30นะคะ กินต่อค่ะ อุ้ยมาแล้วค่ะทุกคน อุ้ยฉ่ำมาก ราเมงน้ำใส
เป็นน้ำข้นสีสวย กินไม่เป็นอีกไปค่ะ
อันนี้เขาเรียกปูอะไรทุกคน ปูไข่หรือปูอะไร
มา
ปูม้าอ๋อฮะ
เหรอ
ไม่ดู
ไม่รู้หรอก
เอารีวิวหน่อยเป็นไง
รสชาติกรอบ
ฮะรสชาติ
รสชาติกรอบไปเหลือรสน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
หนูเอาน้ำจิ้มราดไปเลยปูมันจะเยอะกว่านี้
ใช่ไหม
เขาใส่ซอสให้อ่ะมันไม่มีน้ำจิ้ม คนกินราเมง ดังแล้ว Kiitos Kiitos ว้าว ได้แล้วค่ะ มาค่ะทุกคน ดูดนิ้วเลย อร่อยมาก
ต้องย่อย
เดี๋ยวเอาผลงานชิ้นแรกก่อน
อันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่านคือหมึกนุ่มมาก หมูเยิ้มมากๆนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำไมหางกุ้งเย็นมาก <laughs> แล้วก็ขออนุญาตใช้มือเนาะ
กินปูไหม่เพลง
ฟินมาก
หาเพื่อนช่วยกิน
ก็
เพราะว่า
กี่ยูโรนะ 26 ยูโรกับ
26
90 เซนต์เนาะ
คุ้มนะ
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวลงให้ในคลิปนะคะ 1,000 กว่าบาทมั้ง หรือถ้าคนกินได้เยอะก็ถือว่าคุ้ม แต่ถ้ามาแล้วแบบ กินนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่คุ้มนะคะทุกคนใช่ไหมพี่เพลง
ค่ะ
พี่เพลงกินซูชิก็น่าจะคุ้มละ20เนาะ
ใช่ โอ้ยเขาพูดว่าจะกินอะไร
เอาช้อนตัก
เขากินยังไงตักเนื้อมันออกเหรอ ดีนะไม่เจอ
อร่อยอร่อย
แต่ปกติเขาต้องเอากระเทาะตรงก้ามมันเลยค่ะเนี่ย
มัน
พี่เพลงคุ้มหรือยัง
อีกจานหนึ่ง
อีกจานหนึ่งถึงจะคุ้มใช่ไหม มารีวิว ถ้าอะไรอร่อยที่สุด
อาหารทะเลเพราะมันเป็นจุดเด่นของร้านนี้
อาหารทะเล แล้วอะไรอีก
อะไรดีเหรอ
ซูชิที่หนูกินนะ
ซูชิถ้ามันคือแบบหน้ามันเยอะบางร้านที่หนูเห็นคือแบบหน้าอร่อยๆใช่ไหมหน้าแพงๆหน้าปลาหมึกเนี่ยเขาก็จะเติมแค่ครั้งละ3 ชิ้น
แล้วอันนี้กินได้ไหมล่ะ
อันนี้เติมเยอะมาก
อืม